สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะฮะมาอยู่กับผมนะครับเซลล์ตี๋รถบรรทุกปากช่องเหมือนเดิมนะฮะวันนี้นะฮะตี๋จะมีการปล่อยรถให้กับลูกค้า1คันนะครับ แต่ก็ก่อนที่จะปล่อยนะครับตี๋ก็อยากจะมาถ่ายรีวิวนะครับให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับ ได้รับชมว่า รถคันที่ตี๋จะปล่อยเนี่ย เป็น รถ NLR 130 นะครับ แต่อยากจะให้ดูว่าก่อนที่จะมาเป็น ตัวถังที่สวยๆแบบนี้รถน่ะมาเป็นในรูปแบบไหนนะครับ เดี๋ยวพาไปรับชมกัน หน้ารถกันเลยนะครับไป แล้วตอนนี้นะฮะเราก็มายืนยันอยู่ที่หน้ารถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้จะเป็นตัว NLR ตัว 130 นะแต่ก่อนจะมารีวิวคันนี้นะครับตี๋ก็อยากจะมา รายงานให้ดูก่อนว่าก่อนที่จะมาเป็นรถบรรทุกสวยๆแบบนี้เขามีการต่อตัวถังอะไรกัน แล้วก็ต้องมีการ ตกแต่งแบบไหนนะครับ ถึงจะออกมาเป็นรูปแบบที่สวยนะครับ แล้วก่อนที่จะตกแต่ง รถก่อนที่รถจะมาเนี่ยเป็นรูปแบบแบบไหนนะครับ อันนี้ช่างก็ดำเนินการติดฟิล์มให้ลูกค้าอยู่นะครับ เดี๋ยวปะเซลตีพาไปดูเลย จอดอยู่ข้างๆกันแล้วนะครับคันนี้เรียกได้ว่าเป็นแฝด NLR เลยนะครับ แฝดที่แตกต่างแล้วกันนะครับ สำหรับคันนี้นะฮะก็จะเป็นตัวเดียวกับคันนี้เลยนะครับ แต่คันนั้นจะได้รับการ modify เรียบร้อยแล้ว ส่วนคันนี้ยังเป็นตัวแบบ original อยู่นะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นตัวโฉมหน้าโฉมตาของตัว NLR ที่มาจากโรงงานเลยนะครับ นะครับ ก็ถ้าสำหรับเวลาลูกค้าสั่งรถมาใช่ไหมฮะก็จะมาเป็นถ้าเป็น NLR ก็จะมาเป็นแบบนี้ ถ้าเป็น GXZ ที่เป็นรุ่นใหญ่ๆหน่อยก็จะมาเป็นแบบนี้นะฮะก็สำหรับ NLR เนี่ยก็สามารถนำไปต่อตัวถังได้หลากหลายรูปแบบนะครับ อยู่ที่การใช้งานของลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวคอกก็ดีตัวตู้ก็ดีนะครับ แต่วันนี้เซลตีพามาถ่ายรีวิวให้ดูนะครับสำหรับตัวหัวรถของตัว NLR 130 อีกหนึ่งรถบรรทุกยอดนิยมของ ISUZU ที่ได้รับการยอมรับจากลูกค้าทั่วประเทศนะครับ นะครับ อันนี้เป็นตัวหัวรถเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวด้านหน้ารถก็จะมีในส่วนของตัวไฟหน้าสวยๆแบบนี้นะครับ ไฟหรี่รูปตัว L นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟตัดหมอกนะ กระจังหน้าสีแบบ matte silver นะครับ ในส่วนของตัว ภายในนะฮะก็จะเป็นตัวภายในกว้างขวางมากนะครับ ช่องเก็บของนะครับ ไฟส่องแสงสว่างขนาดใหญ่นะ ตัว หน้าปัดนะฮะ กระจกไฟฟ้านะครับระบบเซ็นทรัลล็อกทั้งหมดแล้วนะครับ อันนี้คือภายในของตัวรถบรรทุก Isuzu NLR ตัว130นะครับ กว้างขวางมากนะครับ เดี๋ยวพาชมนะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวและในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเขานะครับจะเป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด 2,999 ซีซีหรือเครื่อง 3,000 นั่นเองนะครับตัวเกียร์จะเป็นตัว5เกียร์นะครับเป็นตัว5เกียร์นะ หม้อกรองนะครับ แล้วก็ ถังน้ำมันขนาด75ลิตรนะครับ แชสซีใหญ่ๆนะครับแชสซีใหญ่ๆ เขาเรียกว่าหัวแชสซีนั่นแหละครับ แล้วก็ตัวยางที่ติดรถนะครับจะเป็นตัวยาง Bridgestone นะครับเป็นยางขนาด 225/75R ขอบ15นะครับกระทะล้อจะเป็น กระทะล้ออลูมิเนียมอัลลอยนะครับน็อตล้อ6ตัวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับตัวหัวรถที่เซลตีจะมาเปรียบเทียบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับก็เดี๋ยวจะไปถ่ายรีวิวคันนั้นให้ชมเหมือนกันนะครับ ก็เลยเราจะมาถ่ายเป็นการ before after ให้ดูนะครับก่อนจะมาเป็น คันนั้นก็ต้องมาจากคันนี้ก่อนนะครับ นะครับ อย่าลืมนะฮะ สามารถเลือกได้นะครับสำหรับตัวถังของรถบรรทุก Isuzu ทุกรุ่นนะครับก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับหรือชื่นชอบ หรือมีการใช้งานแบบไหนก็สามารถที่จะแนะนำแล้วก็สามารถที่จะสอบถามมากับทางเซลตีได้นะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวขอฝากเบอร์ติดต่อนะครับเป็นเบอร์ของเซลตีเองนะครับเซลตีประจำอยู่ที่ Isuzu คิงยนต์สาขาปากช่องนะครับเบอร์ติดต่อนะครับเบอร์ 065-662-3641 นะครับเซลตีรถบรรทุก Isuzu นะครับ อย่าลืมนะครับ สนใจรถบรรทุกโทรหากันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ